คลิปนี้สิพามากินไอศครีมเย็นๆจ้า เคยกินแต่น้ำเย็นๆในเซเว่นเนาะ แต่นี่ออกแบบมาเป็นรูปไอศครีมจ้าเย็นๆ นี่ซองแบบนี้จ้า20 บาท อันนี้ได้มาจากโรงเรียนลูกเนาะจ้า เป็นไอศครีมแบบว่ากลิ่นลำไยแล้วก็ผสมเนื้อเฉาก๊วยในแท่งนี่ มาลองกินกันเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นจั่งใด คำแรกอะหวานสดชื่นเลยจ้ะ เป็นน้ำไผที่เคยกินน้ำเย็นๆนะจ๊ะที่เป็นขวดน่ะแบบรสชาติเดียวกันเลยหอมอร่อยสดชื่น มีเนื้อเฉาก๊วยนำจ้ะเพิ่นบอกผสมเนื้อเฉาก๊วยให้เราเอาไว้เคี้ยวกรุบๆเนาะจ้ะ หอมลำไย หอมกลิ่นน้ำเย็นๆเนาะจ้ะ20 บาทจ้ะ
เมื่อกี้เอาไอติมมาใกล้กล้องอ่ะกลิ่นมาถึงนี่เลยกลิ่นหอมเลย
ตากล้องบอกว่ากลิ่นแบบว่าหอมคลุ้ง อุ๊ยข้างหลังซองเพิ่นเขียนว่า ฉ่ำใจแบบไขมันต่ำ จากส่วนผสมกลิ่น ผลไม้ดีๆที่ลงตัวหอมอีหลีจ้ะ กินแล้วสดชื่นอะหอมอะ มีเนื้อเฉาก๊วยเนาะจ้ะเป็นแบบ texture ให้เราแบบเคี้ยวกรุบๆเนาะจ้ะ เป็นไอศครีมที่แบบว่า เย็นฟันนะจ๊ะต้องค่อยๆเคี้ยวนะจ๊ะ อร่อยอ่ะ ชื่นใจอ่ะ มันเป็นแบบว่า หอมไทยๆแบบเป็นสมุนไพรหอมไทยๆเนาะ เข้าใจ create อ่ะ ผสมผสานให้มันเข้ากันแล้วกินได้อร่อย ดับกระหายคลายร้อน ซื้อมาติดตู้เย็นบ้านไว้เลยจ้ะ เย็นฟันนะ <laughs> เฉาก๊วยเพิ่นก็แบบว่าบ่ได้แข็งเนาะจ้ะแบบ เป็นเนื้อนุ่มๆกรุบๆมันจ้ะ เขากำลังเคี้ยวเฉาก๊วย แพ็กเกจก็เฮ็ดสีสวยสะดุดตาดีจ้ะ เพิ่นบอกว่า low fat นำเนาะจ้ะ เอาละจ้ะเดี๋ยวเพื่อนๆสิเบื่อเนาะกว่าสิกินบดเย็นฟันเดี๋ยวขอโตไปกิน ต่อนะจ้ะของแสบมาบอกต่อเอาไว้พอกันคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรจ้า